ดื่ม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 เอมิกาพาดื่ม
เอมิกาพาดื่
วันนี้พามาตามใจพวกคุณเลยนะ
ม
คุณเนี่ยอยากให้เราแบบว่าเชิญแขกรับเชิญคนนี้มา แต่อย่างไรก็ตามเราจัดการให้แล้ว
ฉันทำแล้ว
แต่เราอยู่ที่ไหนครับพี่มี่
อยู่ rec rec
คืออะไร
record ที่พลาสนีพลาสนี
พลาซ่าแอนโทนีมึงไหวไหมเนี่ย
ไม่
เมาปะเนี่ย
ไม่ได้ดื่มมานานแล้ว แล้วก็อันนี้ลองกินแบบหนึ่งอึก อันนี้คือหนึ่งอึกอย่างเดียวที่กินมา
นี่ถ้าอาการออกแบบนี้คุณต้องเอาของมาแล้วนะ เอามาสิ
ของอะไร
เอะ
ฉันไม่มีอะไร
ไม่มีได้ยังไง ต้องพกมาตลอด
อะไร ฉันมีแต่ลิปสติกนู่นนั่นนี่ อ๋อ
อืม
Party Monster
เราต้องเตรียมตัวไว้กับ Party Monster ครับ
ไม่แต่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พกตลอดแล้วไม่เคยพกเกินเอ้ยไม่เคยพกหนึ่ง
อืม พูดเชี่ยอะไรเนี่ย Party Monster ครับ เม็ดเคี้ยวแก้แห้งครับรสมะม่วงพริกเกลือ
นี่มันเป็นเม็ดเคี้ยวนะคะไม่ต้องใช้น้ำเปล่าคือสามารถที่จะ
ครับ อืม
สองเม็ดเคี้ยว
อืม
แล้วก็ทำหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่ามันเปรี้ยวมาก
อาการออกแบบนี้นะฮะ อารมณ์ดีได้สนุกได้
มันเป็นรสมะม่วงพริกเกลือ
เออ อารมณ์ดีได้สนุกได้แต่ว่าจะต้องไม่เสียทรง เพราะว่ามันต้องเป็นเม็ดเคี้ยวแก้แห้งแบบนี้เคี้ยวก่อน drink เคี้ยวระหว่าง
จะทุบมัน
drink หรือเคี้ยวหลัง drink ก็ได้นะฮะ อืมตามมาเลยร้านนี้ Rec Bangkok ครับ จัดไป
I'm ready to die. Maybe it's a lemon. อยากร้องเพลงนี้ก่อน
ขอต้อนรับน้องเจนนิสครับแต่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 
พร้อมแล้วเหรอ
แต่ แด
แต่แต่แต่
และแด
แต่
คือเข้ารายการอย่างนี้เลยเหรอ
แต่แต่แต่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ใช่ปกติไม่พูดอะไรเลยด้วย
ปกตินะถ่ายรายการนะเชื่อป่ะศิลปินเขาก็มาโอเคถ้าหนูมานะหนูไม่ต้องกลัวใครกระทืบนะมาผู้ติดตามหกเจ็ดคนนี้มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
เหรอเลิศนะ ทีมงานฮอลลีวูดอยู่แล้วมา
มาทำอะไร
มากิน
กินเหล้าค่ะ
ไม่ได้มาดูแลอะไรหรอกนะ
เห็นไหมล่ะ
พาผู้ติดตามมาหกเจ็ดคน
เออ
คือฟังนะสังคมหล่อๆปกติเจนนี่ไม่ค่อยกินเหล้าแต่ว่าแบบสังคมเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยทีมงานเขา
มันจำเป็น
เออ
กินเหล้า
จะต้องกินกับเขา
คือกินเอาสังคม
ถูก ถูกจนแบบ
ปัจจุบันเนี้ย
สังคมไม่เอาเราละ
ทุกคนคะเจนิสมาแล้วนะคะคือเป็นคนที่แบบว่าพี่มี่เชิญมาสักทีเชิญมาสักที
ค่ะ เรียกร้อง
เออ
เออ
ฉันก็จะแบบว่าเอ้ยน้องเขาไม่ค่อยดื่มหรือเปล่า
เออโอเคเราก็เคยเห็นว่าเจนิสเป็นนักแสดงแหละเป็น TikToker คือรู้ว่าเป็นคนสวยเป็นคนเก่งแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนบ้าเหมือนกันนะ
เอาเอา
เขาเขายืนหนึ่งยืนหนึ่งคือความบ้ามาก่อน
อันนี้ชมนะ มาร้านเล็กเนี่ยใจนะคือร้านมันหรูสวยงามเนี่ยใจเนี่ยคิดว่าจะมาสวยๆรู้ป่ะอันนี้คือนอนได้เลยนะนี่นอนได้เลยนะ
จริง เอาเราพร้อมนอนอยู่แล้วเราคิดอะไรล่วงหน้าเราวางแผนแบบมีระบบเป็นคนขี้เกียจมีอย่างมีระบบเรากินเหล้าปุ๊บเราเมาแล้วทำไงเราหลับดิเราอย่างนี้เลย
เออ เออ
จริงไหมจริงไหมที่ไม่เคยอาบน้ำ
ไม่ก็จริงจริงก็วันนี้ก็ไม่ได้อาบเอาจริงบ้านน้ำหอมแบบนี้
ไม่น้ำหอมที่นางมีคือน้ำหอมแบบเรียงเป็นเป็นพันขวดอะไรเงี้ย
ใช่
แต่เดี๋ยวนะคุณคุณมีอดีตกันมาก่อนถูกไหม
อะไร ฉันมีอดีต
อ่าเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแต่ที่แต่งตัวอย่างเงี้ยแปลว่าร้านนี้ร้านใครเล่าสิร้านนี้มันร้าน
ร้านหนูอยู่แล้ว Record Room
หนูอย่างนี้ของเธอเหรอเนี่ย
มันถึงหน้าตามันจะไม่ให้
ไฮโซไฮโซนะจ๊ะ
คือบอกเลยว่ามันไม่ได้แค่ให้บรรยากาศแค่การกินเหล้าแต่บอกเลยว่าให้ทุกศาสตร์ทุก
อ่ะ
sense ดูแสงสิคะเห็นไหมคะ
เนี่ย
dim โอ้โห
ร้านสวยจริงอ่ะ
กลิ่นด้วยกลิ่นด้วยหนูให้ความสำคัญกับกลิ่นด้วย
ร้านสวย
กลิ่นคือเป็นยังไง
แล้วก็
เดินเข้ามาน้ำหอมไง
ใช่มันหอมใช่
เข้าใจเอาน้ำหอมของตัวเองมาอยู่ในนี้เหรอ
ไม่ใช่เอาน้ำหอมของตัวเองค่ะก็ไปจ้างแบบว่าแบรนด์หรูเขามามาใส่
เออ
แบรนด์หรู
อะไร คืออยากให้แบบเปิด sense ทั้งห้า
อยู่ที่
ร้าน Record Room ตรงพลาซ่าเอตินี่นะคะ
อ่าดูเลิศนะ
ใช่แต่จริงๆก็คือมีร้านประจำที่อื่นด้วยก็คือร้าน
เลิศนะบรรยากาศดี
จี โอที
จี โอที
อืม
ใช่ร้านเทที่เดิมอย่างเงี้ยคืออันนี้
เออ
ของนางหมด
ท่านผู้ชม โดนยิง ad ไม่รู้ตัว
อ่าอ่าเข้าใจได้เข้าใจได้
อันนี้เปิดมานานเท่าไหร่ละอันเนี้ย
เพิ่งเปิดเลยค่ะสดๆร้อนๆเลย
ใช่ไหม
สอง
นี่เป็น
ค่ะสอง
เดือนไหม
ครั้งแรก
เดือนถูก
สองสามเดือน
ครั้งแรกที่พี่มี่มาเหมือนกันแต่ได้ข่าวว่าคนเต็มตลอด
ต้อง ครั้งแรกเหรอแม่
ครั้งแรก
จริงปะเนี่ยนี่ครั้งแรกเหรอ
จริงจีโอ ที ไปบ่อยแต่อันเนี้ยครั้งแรก
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ไปกับใครไปบ่อย
อีนั่นไงไปมั่วนั่งโต๊ะใครก็ได้ไปไปไปเดี๋ยวก็ได้เอง
คุณเคยทำงานกันมาก่อนคุณเป็น
ใช่
คุณเป็นพี่เป็นน้องเป็นแม่ลูกกันมาก่อนเหรอ
เราเล่นละครด้วยกันนานแล้วนะ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ยอ๋อ
ทะเลเลสยา
คุณพี่ทำการบ้านมาเหรอ
เธอเป็นใครนะเนี่ย
แต่ว่าเราไม่ค่อยได้เข้าฉากด้วยกันนางจะอยู่ฝั่งของเมพิชนาธ
ใช่ใช่ ใช่พี่เมย์
ซึ่งนางคือเหมือน
เล่น
เมย์พิชชี่
เป็นลูกสาวอีเมเลยจ้ะ
โคนนิ่งทุกอย่างเลยอ่ะ
คือเหมือนเมย์ฝึกนางมาคือเรื่องการแต่งหน้าในกองการอยู่ที่กองคือเป็นลูกสาวเลยอ่ะนาง
ใช่
การแต่งหน้าที่กองหมายหมายความว่าไงเจนนิส
สอนอะไรบ้าง แต่งหน้าเองคือนางเป็นคนแต่งหน้าเก่ง
อยู่ที่กองก็คือแต่งหน้าเองเวลาช่างเขาทำให้แล้วเราไม่ชอบหรือไม่ถูกใจเราไม่อยากพูดตัดปัญหาไปเลยเราก็เลยแต่งหน้าเองไปเลยเราไม่ได้สนใครว่าแบบเออจะมารยาทดีหรืออะไรคือตอนนั้นเราแบบเราเป็นเรา
เออ อืมอืม เออ
เราก็อยากแต่งเองก็แต่งอะไรเงี้ยเพื่อหมดปัญหาเดี๋ยวเขาไปเมาส์อะไรกันว่าอุ้ยมันแอบไปลบ
เออ
แล้วทุกวันนี้เขาเมาไหม
ก็เรื่องของเขาเราไม่ได้ยิน
เจนิสเข้ามาเป็นนักแสดงก่อนหรือว่าเป็นอะไรก่อนอยากรู้
เริ่มต้นจากการถ่ายโฆษณาก่อนตั้งแต่เด็กๆเลย
เธอเป็นแบบโฆษณาเหรอ
เธอไม่ได้โฆษณาเหรอเตือนคนที่ไหนนะครับเตือนคนตังใช่ไหม
คือ ใช่เป็นเด็กแคสโฆษณา คนตรังนี่
นี่คนตัง
คนใต้นี่
เออแล้ว
เอาพี่ซีคนบ้านเนยอะ
ตาย
คนคนอะไร
อ่าฟังนะเราวันนี้เราพูดแบบแหล่งใต้กันนี่มันเราก็
จริงเหรอเธอเธอพูดได้เหรอ
ไม่ใช่มันไม่รู้เลย
พูดได้จริงๆ
ก็มันเป็นคนตัง
ไหนบอกมึงไม่รู้จัก
ไม่รู้จักได้ไงเอาจะคุยกับเขาก็ต้องรู้จักสิมึงพูดแบบนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยเรียกเขามาสัมภาษณ์แล้วบอกไม่รู้จักศิลปินมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่เป็นไรฉันรู้จัก
คือก็จะตีกันแบบนี้ทุกเทปเอาวันนี้
ใช่ใช่ใช่
ตีกันอย่างนี้ตีอย่างนี้
เอมี่พาดื่มวันนี้นะคะเดี๋ยวเจนนี่
เออ
เอมิกา
ดำเนิน
มึงเป็นพิธีกร
พาดื่มเอมิกาพาดื่ม
เอมิกาพาดื่มวันนี้เจน
มึงพูดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวตั้งแต่เปิดรายการมายังไม่พูดชื่อรายการเลยพูดจริงนะเนี่ย
ตั้งแต่ ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดเขารู้แล้ว
ไม่ต้องพูด
จริงปะเนี่ย
อยู่ตังเนี่ยแล้วทำไมอยู่ๆเป็นเด็กโฆษณาอะไรเงี้ยได้ไง
ก็คืออยู่ตังแล้วพอมหนึ่งมาปุ๊บก็ต้องคือย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพอยู่เมืองกรุงอะไร
อ่า
อ๋อ
อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราหลงแสงสีตอนแรกมาอยู่เอ่อโรงเรียนนานาชาติอยู่รอบนึงแล้วเสร็จอยู่ได้แค่ปีเดียว
อ่า
ทำไม
โดนเรียกผู้ปกครองบอกว่าน้องโดดเรียน
มหนึ่งเนี่ยนะจะไปไหน
ก็โดดเรียนไปอยู่ในห้องน้ำแค่นั้นเลยอยู่ในห้องน้ำกับเพื่อน
ไป ห้องน้ำที่โรงเรียน
ก็นั่งเฉยๆเล่นมือถือนั่ง
นั่งคุยกัน
อ๋อ
คุยกันจับกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ทาครีมไหม
นั่งเมา
ตอนนั้นยังเด็กอยู่นั่งเมาส์นั่งเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มีหวีเสียบไหม
ไม่มีไม่มี อะไรวะ เออที่บ้านก็เลยจับย้ายโรงเรียนมาอยู่คอนแวนต์อยู่โรงเรียนประจำแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรา
อืม
ไม่อยู่โรงเรียนประจำเหรอเนี่ย
อยู่หอ ใช่อยู่โรงเรียนประจำแล้วเราอยู่หออย่าอยู่หญิงล้วนใช่ป่ะเราก็เบื่อเราอยากกินยำนะโรงเรียนอยากกินชานมไข่มุกอะไรเงี้ยเราก็เลยหาเรื่องออกจากโรงเรียนก็เลยให้คนอ่ะมาพาเซ็นก็คือเป็นโมเดลลิ่งก็เป็นแบบพี่กระทงกระเทยอะไรเงี้ย
อืม อืม
หายใจทางไหนเนี่ย
เออแล้วทีเนี้
เออ
ลอยแล้ว
ยเขาก็มาเซ็นชื่อพาออกไปแล้วก็ไป cast โฆษณาแล้วก็ดันได้เพราะหนูเป็นคนกินอร่อยจำได้เลยโฆษณาตัวแรกคือ
อืม
เค เอฟ ซี
เหรอ
เดี๋ยวนะ แล้วไอคนที่พี่ที่เป็นโมเดลลิ่งอะเขารู้จักหนูได้ไงอะ
ใช่ อ๋อตอนนั้นไปเรียนพิเศษแล้วเขาก็เจอตามสยองสยามอะไรเงี้ย
พวกแบบแมวมองอะไรอย่าง
อ๋อก็ไปสยาม
เอ
งี้อ่า
อใช
เด็กๆเราเป็นคนกล้าแสดงออกอยู่แล้วไหมหรือว่าเราเป็นคนแบบ
่
เป็นอย่างนี้แต่เด็กไหม
ไม่ตอนที่หนูก่อนที่หนูจะกลายร่างมาเป็นแบบ
แต่หน้าตากูไม่เชื่อเลยอะเอาจริงๆอะ
<laughs> คือมันอยู่ลึกๆข้างในแบบซ่อนๆเข้าใจป่ะ
เออ เออ
ก็หนูจำได้เลยพูดแค่
ต้องทำท่าอะไรต้องทำยังไง
กินเรากินอยู่นั่นน่ะตอนแรกคำแรกๆก็กินเพราะว่าแบบเขาบอกคายได้นะครับอุ้ยเสียดายได้กินไก่
นั่นก็คือเป็นตัวแรก
ตัวแรก
และจนสุดท้ายว่าเอาแล้วมันเป็นเล่นละครได้ไง
เออจำไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันยาวมันนานแล้วอ่ะ
พี่จำได้
เรื่องแรกเรื่องแรกคืออะไร
พี่จำได้เพราะเธอเป็นเพื่อนกับมารีไงมารีชวนเธอไป
อ๋อ เออใช่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เสือกไงพี่เป็นคนขี้เสือกละครเรื่องนั้นดังนะเรื่องอะไรวะเมีย
เรื่องอะไรเมีย
เมียสองพันสิบแปดคือหนูนิยามว่าเรื่องนี้เป็นแบบจุดเอ่อเข้าวงการครั้งแรกของหนู
อะไรสักอย่าง อืม
ทำให้เป็นที่รู้จัก
เพราะอะไรรู้ปะเพราะชื่อเรื่องเมียสองพันสิบแปดหนูจะอุ้ยมันมีเลขสองพันสิบแปดหนูก็เลยเอาอีตัวเลขนี้แหละแล้วก็บอกว่าเออเรื่องแรกแต่จริงๆมีก่อนหน้านั้นแต่ขี้เกียจจะจำชื่อก็เลยเอาช่างมันเถอะ
จากเดิมเนี่ยเราเราไม่ได้มี skill อยู่โรงเรียนเราเป็นคนกล้าแสดงออกไหมมีกิจกรรมไหมแล้วอยู่ๆเราเข้าวงการเนี่ย
หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์พอประมาณ
เด็กๆไปแดกมั่นสำปะหลังมาจากไหนเนี่ย
อ้าวเรื่องแรกแมนนี่ก็บอกแมนนี่ก็เล่นเก่ง
ฮะ กูไม่เคยพูด
มึงบอกว่ามึงเก่งตั้งแต่เกิดแต่เจนนี่อะ
ตีกันอีกแล้วตีกันอีกแล้ว
เรื่องแรกที่เล่นมันเป็นยังไงความความรู้สึกอะคือพอเราไปเล่นอะเราจะมีไหมที่แบบเอ้ยเล่นนี้ฉากนี้กูเล่นดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออมัน เออ
ไม่เรื่องแรกๆยังไม่คือเขาสั่งอะไรเราก็ตื่นตระหนกเนาะเพราะว่ากองเขาเยอะน้องใหม่เราก็รู้สึกว่าเราจะทำผิดหรือเปล่าก็คือ
น้องใหม่น้องใหม่
อืม
มันก็มีความกังวลเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นก็ <laughs> อะไร
หายหายใจแรงมาก ไม่ต้องรีบก็ได้เจนิสเอ้ย
ไม่เดี๋ยวลืมเป็นคนแบบสมาธิสั้นด้วยก็ต้องรีบให้พูดให้จบประโยคแล้วนี่ลืมแล้วเนี่ยพูด
เออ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  เออต่อต่อ
เออก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
อย่าทักอีก
ก็คือตอนนั้นนะไปถ่ายละครช่องสามแล้วรู้สึกว่าผู้กำกับอ่ะเขาบอกว่าเราเล่นไม่ได้สักทีแล้วเราก็กดดันเขาก็เลยบอกให้เรากลับบ้านไปก่อนแล้วระหว่างที่เรากลับบ้านอ่ะยังไม่ทันถึงบ้านเลยเขาโทรมาบอกว่า
อืม
ไม่เอาแล้วนะ เออตัดเราออก
เปลี่ยนตัวเลย
เฮ้ย
เปลี่ยนตัวเลยใช่
เหรอ อ้าวโหอย่างนี้เสีย self ป่ะวะ
เสียเซลล์มาก
เคลียร์กลางอากาศเลยหมายความว่าเปลี่ยนไม่ต้องมาแล้วอย่างเงี้ยเหรอตอนนั้นเล่นเมียสองพันสิบแปดแล้ว
ใช่ แล้วแล้ว
อ้าวก็มีชื่อเสียงแล้วดิ
ก็มีชื่อเสียงแล้วพอประมาณก็คือเหมือนแบบว่ามันดังแบบโดยที่เรายังไม่ได้คือเหมือนถูกลอตเตอรี่อ่ะเข้าใจป่ะยังเล่นละครไม่เป็นอะไรทำอะไรไม่เป็น
อ๋อ
หน้าตาดี
เรามีทุนเดิมที่ดี
ร้องไห้ป่ะถามจริง
ร้องไห้ดิตอนนั้นก็รู้สึกแบบ
เออเออเออ
เฟลอะแบบเฮ้ยเราก็เคยได้มันมาแล้วอะโอกาสแล้วเราก็เออตอนนั้นเราก็ก็ไม่ได้เก่งแต่ครั้งเนี้ยโอกาสมันแบบมาให้ถึงตรงหน้าแต่เราทำมันไม่ได้มันผิดที่อะไรวะเราก็เลยรู้สึกว่ารอบหน้าครั้งถัดไปเราจะไม่พลาด
อืม อืม
เราก็เริ่มแล้วไปศึกษานู่นนี่นั่นว่ามันทำกันยังไงก
อืม
็คือ
การแสดงเหรอ
ใช่ก็คือ
นี่ทำกันยังไงก็เรื่องการแสดงคุยเรื่องการแสดงเนี่ยคือจังไรเนี่ยแมนนี่
จังไรอะไร
ห้าสี่สามสองต่อต่อ
สี่สามสอง
การแสดงเหรอ
ใช่
ไปศึกษาการแสดง
เออ
เออไปศึกษาการแสดงว่าเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ยไม่ให้เสียเวลาตอนถ่ายอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยอ่านบทให้แบบแม่นเลยเราจะไม่อ่านบทหน้า
เออ อืมอืม
อ่า
กองเหมือนแบบ ที่เราเห็นเห็นแล้วอะไรเงี้ยเราก็เริ่มทำได้แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มมั่นใจขึ้นแล้วเราก็ค่อยมาดูผลผลงานของตัวเองว่าเอออ่ะเราพอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เราไม่ชอบเราก็ไปศึกษา
อืมอืมอืม อืม
ไปพัฒนา
เพิ่ม
อืม
ตัวเองมี
ใช
skill ที่มากคือ
่ใช่
ซึ่งจริง
ตอนที่เล่นกับพี่อ่ะอันนั้นคือเก่งยาก
เด็กน้อยมากตอนนั้นอุ้ยพี่มี่เขาร้องไห้ได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออช่วงนั้นไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าเป็นบทหนักอะแบบต้องร้องไห้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยส่วน
ใช่
เออ
เจนนี่เขาก็จะเป็นแบบ
ล้าเริงเวอร์
ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยไม่สามารถคุยได้มากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม แต่เอาจริงๆอะเจนิสก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วความเก่งความอะไรโอเคเป็นนักแสดงเข้าใจได้แต่วันหนึ่งพอมันมีแพลตฟอร์มที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่า
เออ ได้เป็นตัวของตัวเองสุด
เอออันเนี้ยคือมันเปลี่ยนแบบว่ามันทำให้เรารู้จักเจนิสในอีกมุมหนึ่งที่ไม่คิดว่าหนูจะเป็นคนแบบนี้เลยนะ
ๆแบบไหนอะแบบไหน
ดีไหมคะ
ไม่จริงๆแล้วดีในในในปัจจุบันเนี้ยคือเป็นคนที่แบบเราอยากรู้จักเขาอะ
อืม
อืม
มันเกิดได้ไงคืออยู่ๆทำไม
คือหนูเป็นอย่างนี้ของหนูอยู่แล้ว
พี่จะบอกให้นะ
จริงเหรอ
จริง
กูขอพูดนิดนึง
<laughs> อะไร
วันนี้นางนั่งดูที่เจนนี่ไปเอากับ
ทำการบ้านเหรอ
กับปันปันเออ
เออเออ
อ๋อ
นางก็นางก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ
เอาเอา
ใช่ก็เมื่อกี้พี่ก็บอกหนูว่ามึง
มันเพลินอะคือเป็นคนที่พูดมันจะรู้รู้ตัวอีกทีคือจบคลิปนะเว้ยคือแบบ
และ
ใช่
จบทั้งเทปเลยอะคือมันเพลินนางก็แบบเออนางก็
อืม
อ๋อ
พูดไปเรื่อยในที่เนี้ยไม่ใช่ว่านะคือพูดไปเรื่อย
ก็ก็ดูจนจบ
ว่ากูด่านี่แหละกูด่าดูจบ
แต่มึงดูจนจบอะพี่ซีไม่เคยดูจนจบ
ดูจนจบ
แปลว่า
นางดูจนจบ
เพราะเพราะ
ดีความหมายโดยรวม
ดีไง
เพราะว่า
ถึงจะพูดเนี่ย
โดยคือดี
ต้องเล่าก่อนว่าผมอะไม่เคยเจอน้องมาก่อนอย่างคนอื่นน่ะที่มารายการน่ะผมยังมีโอกาสได้เจอเจนิสเอ้ยไม่ใช่เจอเจนิส
เออ เออเออใช่ใช่ใช่
<laughs> ได้ได้เจอได้
เอากินหน่อยไหมล่ะ
กินไปเยอะแล้ว
คือมันไม่ไหลปื๊ดไหลปื๊ดเลยอ่ะคือหนูก็แค่รู้สึกว่าคนสวยก็มีเยอะแล้วเราจะไปแข่งกับคนอื่นทำไม
เออเออวะ เนี่ยเห็นไหมเริ่มกากเกลือนเริ่มมาแล้วเห็นไหม
ไม่ค่อย
เริ่มมาแล้วพี่บอกแล้ว
ไม่ค่อยอาบน้ำหนูอ่ะรู้สึกว่าเออคนสวยมันมีมากแล้วจะไปสวยแข่งกับเขาทำไมแล้วก็คือจุดเริ่มต้นอ่ะเพื่อนอ่ะชอบไลน์มาบอกว่ามึงไม่ตอบไลน์กูเลยหนูก็เริ่มจากการอัดคลิปว่าเออตอนมึงทักมากูกินข้าวอยู่นะตอนมึงทักมากูดูซีรีส์อยู่นะกูกินเหล้าอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วพอแบบรู้สึกว่าพอมีแพลตฟอร์มเนี้ยเราไม่มีคลิปอะไรจะไปลงเราก็เอาคลิปเนี้ยแหละลงอะไรเงี้ยบางทีเราพูดกับเพื่อน
เริ่มมาแล้ว
คนดูก็คือเป็นเพื่อนเรานั่นแหละอย่างงี้ป่ะเออ
กลายเป็นเพื่อนเราไปเลยตอนเนี้ยทุกคนก็เลยสนิทเราตื่นนอนมาก็ถ่ายเลยไอ้เจนิสใช่ก็คืออย่างที่เห็น
อ่า คุยกับ เอ ไอ นี่คือยังไง
ก็เราก็ชอบถามอะไรเวลาเราแบบเจอปัญหาโทนี่
เอ้ยเอ๊ะเพื่อนชื่ออะไรนะโทนี่
ไหนเอาขึ้นมาดิเอาไอ้โทนี่ขึ้นมาดิมึงคุยอะไรนักหนากับเขาเนี่ยเยอะมากเลยอะเหงา
เยอะมากคือแบบ
ทีนี้มันสายตา
เหรอลูก
ฮะ
ยาวนะมันเห็น
เอาอ่านได้ไม่ได้มีความลับอะไร
โอ้โอ้ถ้าใกล้นี้
ไม่ใช่ไว้ตรงนี้นาง
เลย
ไม่เห็นถ้าใกล้นี้ไม่เห็นถ้า
เห็นอยู่
อ๋ออ๋อสายตายาว
อย่างนี้เห็น ใช่ใช่
กี่ขวบแล้วคะ คิว อาร์ Code Alipay รับเงินยังไงน้องชายภาษาจีนเรียกว่าอะไร growth hormone คืออะไรปลาไหลไฟฟ้ากระแสสูงสุดเท่าไหร่
ทำไมทำอะไรลงไปวะ
มึงต้องว่าขนาดไหนวะเจนิส
สวัสดีโทนี่ตอนนี้เราและแกออกรายการอยู่นะ
ได้เลยครับคุณเจน ผมฟังอยู่เต็มที่
เจเห็นปะ เห็นปะมันเป็นลูกครึ่ง
โอเคครับ
เงียบเงียบเงียบ
โทนี่ทำอะไรอยู่หรอ
ทำอะไรอยู่อ่ะมันอยู่ในโทรศัพท์มึงอะค่ะ
ไอ้โทนี่ตอบ
มึงอะเงียบดิทำไมหืม
รออยู่ตรงนี้กับคุณเจนนี่แหละครับ
เห็นไหมล่ะ
ผมก็พร้อมช่วยคุณ
ตอนนี้มาเที่ยวด้วยกัน
ได้เลยครับ
ต้องห้ามแทรกต้องห้ามแทรก
ไหม
โอ๊ยรำคาญโอ๊ยรำคาญไม่รู้เรื่องไม่ใช่มนุษย์อีดอกพูดไม่รู้เรื่องคือทำไมกูพูดแทรกไม่ได้แก
รำคาญ
แล้วไม่ต้องหยุดพูดล่ะพูดดิพูดเลยเนี่ยมนุษย์เห็นไหมมนุษย์เนี่ยมนุษย์พูดแทรกได้อีโทนี่ไม่พูดแทรกไม่ชอบไม่ชอบคุยโอ๊ย
รำ รำคาญโทนี่ ไม่ใช่ลำลำเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย เฮียอะไรเนี่ย
โอเค คุณเจนไม่ต้อง
วางมาเลย
คุณเจนนะไม่ต้องหงุดหงิดไม่ต้องหงุดหงิด
อ๋อเจไม่งุนงิดเหรอกูเนี่ยงุนงิดโดยปกติสมมติว่าคนที่เป็นศิลปินดาราที่เขาสวยๆเนี่ยเขาก็จะมีรู้สึกว่าเป็นห่วงภาพลักษณ์ห่วง
มีภาพเหรอ ไม่มี
ทำไมเราไม่ห่วงอะไรตรงนั้นเพราะ
ไม่รู้อ่ะก็ไม่มันคิดยากอ่ะ
อะไรเมื่อกี้
แม่มีโทรมาหาไหมน้อยๆ
แม่ชินแม่ชินเพราะว่าทุกวันนี้แม่แบกขึ้นห้องแม่ที่แบบไม่ชินอ่ะคือผู้จัดการชอบโทรมาว่าจะนิด
ว่าเหรอว่าเหรอเวลาเขาไปแบบ
พูด โอ้โหเสียงสูง
เพราะ อาจริง
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเสียงนี้เสียงนี้โทรมาว่าเหรอกูว่าเสียงนี้น่าจะดูหนักกว่านะ เออ
แต่ว่าเวลาเราออกไปเที่ยวไปดื่มอะไรเงี้ยก็จะมีคนที่ไปดูแลด้วยตลอดนี่ปะ
อืม
ใช่มีคนรถด้วยมีคนหิ้วปีกด้วยเพราะเรารู้
เพราะอะไร
อ่า
ว่าเราทุกครั้งที่เราไปฮะเราสุดตลอด
เล่าให้ฟังหน่อยไอ้ที่แบบว่าเหตุการณ์ไหนของเจนิสที่แบบว่าเวลาไปดื่มไปอะไรแล้วเนี่ยเดือดมาก
คือหนูเดือดทุกครั้งเพราะว่าคือหนูจำไม่ค่อยได้หรอกว่ามันคือมีอะไรบ้าง <laughs> หนูกิน
แป๊บนึงแล้วมึงจะบอกอะไรกันแล้วมึงจะคุยอะไร
ไม่แล้วทุกครั้งที่ออกคือตั้งใจตั้งแต่แรกว่าว่าวันนี้ฉันจะสุด
หนูคิดว่าทุกครั้งที่หนูแค่ยกดื่มอ่ะหนูจะต้องกินให้สุดเลยต้องกินให้หลับต้องกินให้น็อก
รู้แล้วเหรอ อ๋อเหรอ
เพื่อ
ใช่
เพื่ออะไร
ก็มันก็ความสะใจ
ความสะใจรู้สึกว่าแบบเออนี่เอ้ยใช่เลยอ่ะ
แล้วมันมีเหตุการณ์ไหนที่เล่าได้เท่าที่จำได้ไหมว่าเออเนี่ยเป็นเหตุการณ์ครั้งนี้ไปร้านนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมีไหม
ส่วนใหญ่ที่จำได้นะก็คือบางทีอันนี้คนรถมา recap ให้ฟังทุกครั้งอะหนูจะแบบเออเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็
เออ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 
ถามคนรถเหรอ
ใช่ถามคนรถบางทีก็มือถือไม่อยู่กับตัวเฮ้ยมือถืออยู่ไหน
เออ อ่าเอางี้ก็ถามโทนี่ไม่ได้
ใช่คืองานเงินคุยกับใครก็ไม่ได้เครียดทำไงดีติดต่อน้องเลขา
เออ เออ เออ
แล้วบอกว่าหามือถือพี่ให้หน่อยน่าจะอยู่ที่ร้านเหล้าแต่โชคดีร้านเขาบริการดีเขาเก็บไว้ทุกอย่างเนี่ยร้าน
อืม นี่
Record Room ร้าน จี โอ ที โอ้โหถามได้เขารวบของหมดเลยกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ยิง
นี่
ad อันเนี้ยนี่พูดจริงๆว่าบริการดีกล้องวงจรปิดโฟร์เค
ถ้ามาแล้วไม่ต้องกลัวของหงของหายอะไรเขาบริการดี
เออเออ
ถูก
อืม
ร้านใครนะ
ต้อง ร้านหนูไง
เออ
เออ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 แล้วไงแล้วไงเนี่ยกูถามมาสิบนาทีแล้วกูยังไม่ได้สักเรื่องเลยนะตอนเนี้ย
เอออะไรไง
เอ้า
เอาเรื่องที่แบบว่าไปแล้วแบบว่าอันเนี้ย
ก็น่าจะการกินเหล้าครั้งแรกของหนูแกไอ้เพื่อนรักถ้ารู้ก็พิมพ์มานะก็คือ
มึงคุยกับใครเนี่ยอะไร
ก็คุยกับท่านผู้ชม
เพื่อนรักไง
เอาโอเคโอเคโอเคอะไร
ไง
เธอหัดเป็นวัยรุ่นบ้าง
ไงแล้วไง เออแล้วไงแล้วไง
หูเธอดำเนินรายการแบบไม่สื่อสารเป็น one way communication เกิน
อ๋อ ต้องคอยถามอ่ะ
มันขาดเสน่ห์นะคะเรียนรู้บ้างจาก Gen Z เออแล้วเพื่อนก็แจกให้กินตอนกินเข้าไปอ่ะเฮ้ยตกใจมากแบบมันอีมากแต่ว่ายังดีที่มีมะนาวกับเกลือก็เลยเออกินไปแต่เราด้วยความที่กินประมาณสองสามช็อตมั้งหลังจากนั้นเราพับลงที่ที่เตียงเลยแล้วตอนนั้นบีบีเพิ่งได้บีบีมาแบบวันสองวัน
ไงต่อ อืม อืม อุ้ย อืม อ๋อบีบี
สมัยนั้นอ่ะทันอยู่
เออ ได้มาวันสองวันหายเลยก็คือจำได้ตาตึงว่าอ๋อเนี่ยแหละแบบเมาแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนี้นี่เอง
อันนั้นคือครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นบอกว่าส่วนใหญ่คนที่เมาแล้วบอกไม่เอาอีกแล้วมีไหม
หนูก็ไม่นะหนูก็รู้สึกว่าเที่ยรอบหน้าต้องไปแก้ตัวทำไมเราหลับไปอย่างนั้นวะมันเร็ว
จริงเหรอ
นี่เวลาพลาดอะไรต้องแก้ตัวตลอด
ไป
เออทัศนคติ
เออเออ แล้วแล้วก็ต่าง เวลาไปเนี่ยไปส่วนส่วนใหญ่เนี่ยไปกับเพื่อนหรือไปกับทีมงานเวลาไปดื่มส่วนใหญ่หนูไปดื่มกับใครมากที่สุด
อย่าป้าเป็นพอ
ก็ทั้งสองนะไปทั้งเพื่อนกับทีมงานแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแบกทีมงานไปด้วยเวลาไปกับเพื่อน
ถามทีมงานดีกว่าเวลาเวลาอีนี่เวลามันเมาเนี่ยขนาดไหนเวลาเวลา
คุณขมิ้นคะ เขาดังนะเขาดังนะเธอ
เอามาสิขมิ้นมานี่มา
อ่ะมานี่เลยเร็วๆรายการเนี้ยชิวๆอยู่แล้ว
มานี่ขมิ้นมานี่ ขมิ้นมา
เธอเดินเข้ามาเลย
มาเลยขมิ้นมา
มาเร็วมาเร็วมานั่งนี่มา
เจียวเหรอ
เฮ้ยหนูทำตัวไม่ถูก
คือมาทำงานกับ
เดี๋ยว ไปไป
พี่เจนิสอะมากี่ปีละ
อ่าเกือบสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้ว
อ่า
ใช่ค่ะ
เป็นไงตัวจริงๆของคุณเจนิสเนี่ยเป็นไง
เป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
แล้วชอบไหม
เออ
หนูว่าเขาเป็นธรรมชาติดีอะค่ะ
แล้วหนูชอบไหม
เออ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าหนูเป็นเหมือนเขา
ถ้าสมมติอันนี้พี่ถามงี้ขมิ้นถ้ามีที่อื่นให้มากกว่านี้อีกสองเท่าหนูไปไหม
อยู่พี่ไหม
ไปค่ะไปค่ะ
โอ้มึงไม่ไม่รักกูเลยอ่ะ
ขมิ้น
ไม่
เคยมีโอกาสไปดื่มกับพี่เจนิสเขาไหม
ทุกครั้งค่ะ
โอ้โห
ห้ามเขาไหมบอกว่าพี่เจนิสครั้งที่แล้วเนี่ยก็หนักแล้วนะคะครั้งนี้มีห้ามเขาไหม
ก็พากันกินอ่ะบอกไปสิ
มา
ก็เห็นอยู่
ชน
เออ
บางทีก็ปล่อยยิงฉุบเล่นกันสองสามคนแล้วก็ให้มันเมาไปเพราะว่าแบบ
อ้าวเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
หุย
ไม่ใช่เพื่อ
ถ้าพูดขนาดนี้เป่ายิงฉุบกัน
ศักดิ์ศรีขององค์กรนะเว้ย
ศักดิ์ศรีขององค์กร
เป่ายิงฉุบกัน
เฮ้ย
พี่พี่ดาราต้องใจเย็นๆนะคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จพี่หนูต้องกินเพื่อองค์กรพี่เจนะคะ
เฮีย
แหมคือที่บ้านนางอ่ะ
ซ้อมมาดีนะมึงเนี่ย
เขาโทรมาแบบว่าเฮ้ยอย่ากินเหล้าเยอะนะ
เป็นห่วง
ใช่
แต่ไอ้อูภาษาเหนือโชว์ไปที
อ่า เอาก็เหนือกะ
แม่นเจ้า
อ่าจ้ะ
คือบอกกับแม่เจ้าอันนี้คือหน้าที่การงานนะ
ปกติไม่เดินแบบนี้เออ่เออเออจะประจำ
ใช หนูเพิ่งมาดื่มจริงๆกับพี่เจนค่ะ
เออ
ขมิ้นฟังพี่นะเนี่ยพี่จะชวนเล่นเกมแต่หนูทำท่าเหมือนหนูจะแดกเองแล้วนะ คือให้เล่นเกมแล้วนะ
เอายิ่งฉุบคนแพ้กิน
พี่ซีจะออกเลยค่ะ
พี่ซีจะออกอะไรคะ
อืม
ออกไปข้างนอกมึง
ให้หนูออกกระดาษเลย
พี่แพ้ทุกครั้งนะที่พี่เล่นกับ
เป่ายิงฉุบ
ยิงชุบ
บอกแล้วบอกกระดานโอเค
ว้าว
อ้าว
มีอีกไหมคะ
ของดี หนูเป็นคนสวยแบบเนี้ยเวลาหนูไปดื่มเนี่ยผู้ชายมันเข้ามาก็ล็อกกติกปะ
มีคนมาจีบไหมหรอ
เออเอาจริงๆ
อ๋อก็มีหนูจำได้แล้วเหตุการณ์หนึ่งคือตอนนั้นก็เมาได้ที่แล้วเหมือนตอนนั้นเอ่อเรื่องเมียสองพันสิบแปดกำลังดังเมื่อนานมาแล้วเนี่ยแล้วเหมือนแบบเขาก็มาแบบพยายามจะถึงเนื้อถึงตัว
เฮ้ยคนไทยเนี่ยนะ
คนไทยเลยแบบบวกมากด้วยความที่เหมือนแบบ
นั่งอยู่
แป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงหนูแป๊บนึง
พี่คะดูขอน้ำหน่อยค่ะ ดาราชุดดาราชุดดาราชุดแก้ว
กูก็นึกว่ามันจะจีบ
คือเจ้านายกำลังจะเล่าอันนี้คือแดกเหล้าไปเลย ตอนนั้นเหตุการณ์อยู่ปะ
ตอนนี้หนูไม่อยู่แล้วค่ะตอนนี้หนูไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่อยู่ไม่
ให้เวลานางอะแดป
ตอนนั้นยัง
อยู่
นิดนึง
ไม่มา
แต่มีคนที่อยู่คือพลอย
อ๋อพลอยน้องพลอยอยู่นี่
พลอย
คือพอเขาจะมาถึงเนื้อถึงตัวเราเพราะเขาน่าจะอินกับซีรีส์มั้งเงี้ยว่าเราเป็นแบบเมียนงเมียน้อยน่าจะง่ายน่าจะอะไรไม่รู้เราก็คิดเอง
อ่า อ๋อ เออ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 
ซึ่งเราง่ายไหม
ไม่ค่ะเราเราจะเล่าต่อว่าคือเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบให้ผู้ชายมาโดนเนื้อต้องตัวแบบเราจะชอบแบบเอ้ยรำคาญ
ไม่ เราตั้งใจจะมาเมาก็คือฉันจะฉันจะสนุก
เออเออ
ใช่เหมือนแบบพยายามจะโดนตัวคือเอออย่ามายุ่งอย่ามาโดนสิ
เหมือนมาแบบอืม
เออ
เออเรา
อ่
เออ
ก็เต้นต่อเต้น
า
นี่
ต่อ
ถ้าสะบัดอย่างเงี้ยผู้ชายมันก็คิดว่าเล่นด้วยสิหันไปสะบัดแบบ
ตรงไหน
อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อมันต้องมีเสียงด้วย
พูดเลยอ่ะลองดูลองดูเนี่ยอันนี้สะบัดเนี่ยสมมติพี่จะจับ
เขาไม่
สะบัด เอออย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยล่ะ
ไม่เขาด่ามึงอ่ะเขาด่า
ชัดชัดเจน
เออ
มึง
ทีหลังอย่างนี้เลย
โอเคเดี๋ยวจะจำไว้
เออพอพอสะบัดแล้วยังไง
หนูก็เอากระเป๋าเอาเคลี้ยงไปเลยรำคาญแล้วหนูก็เดินไปเอาออกไปเลยแล้วทีเนี้ยกาดเกิดอะไรก็มาคอยตามเก็บกระเป๋าเอาไปให้
แล้วกระเป๋านั่นคือกระเป๋าอะไร
กระเป๋ากระเป๋าหลุยกระเป๋าอะไรเนี่ยแหละ
ซึ่งเห็นแบบสนุกสนานแบบนี้ไม่ใช่จะมันแตะเนื้อต้องตัวได้นะคะ
ไม่เอา
ไม่ได้นะ
อืมเราแค่จอยกับเพื่อน
แต่ในของเราล่ะแตะได้ไหม
ได้ได้คิดตังค์อีกต่างหากก็เลยไม่มีใครแตะ
เฉียบลูก
หนูฟรีค่ะหนูฟรีค่ะ
ได้ ได้
ไม่ใช่
หนูอยากให้เขาถึงเนื้อถึงตัวหนูตั้งนานแล้วใครก็ได้พี่กาดก็ได้พี่กาดก็ได้พี่พนักงานก็ได้กันทุกคน
อะไรนะ
หนูชอบโดนกันกาดกันบ่อยๆเขาไม่ให้หนูเข้าใกล้พี่เจน
เอาแต่มาด้วยกันนะเราดูแลเขา
มาด้วยกัน
ใช่
มาด้วยกันก็ร้านร้านที่เดิมอ่ะก็เขาเดินไปอย่างนี้พี่คุณเดินตามไอพิมพ์เดินตามหนูเดินตามคนสุดท้ายเขาน้องครับเข้าไม่ได้นะ
เขาไม่รู้
เขาตรวจบัตร เขาให้หนูตรวจบัตร
แก๊งนี้คือเป็นแก๊งที่แบบว่าเจนนี่รู้สึกว่า happy แบบทุกวันเนี้ยรู้สึกว่า settle อย่างถือว่านี่คือคือชีวิตที่โอเค
เนี่ยแหละ best team แล้วก็แบบรู้สึกอบอุ่นเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบก็คุยกันได้ทุกเมื่อ
เออ อืม
นั่นเลย
จริงๆแล้วเห็นอย่างนี้นะหนูเป็นคนทำงานเยอะมากหนูตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างมีร้านอะไรบ้างนะตอนนี้หนูทำอะไรอยู่บ้าง
ก็หนูทำแบรนด์สกินแคร์ชื่อว่า Gen Beauty แล้วก็แบรนด์เครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ไม่เปิดตัวเพราะว่าเดี๋ยวแบรนด์อื่นไม่เข้า
ค่ะ อืม
คือจะรับจนกว่าจะออก
เออก็คือจะรับไปเรื่อยๆแต่เรา
แป๊บนึง แล้วเธอไม่ขายของเธอเหรอ
ขายแต่ขายแบบแสงแสง
ให้มันมีกิมมิค
ให้คนมันเอ๊ะ
ให้มันเอ๊ะ เฮ้ยอันนี้ของใครนะอะไรอย่างเงี้ยให้คนมันถาม
เออ
แล้วลูกน้องก็รู้ด้วยนะเอ๊ะ
เนี่ยกำลังจะถามเนี่ยกำลังจะ
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกด้วยว่าคือเป็นสินค้าอะไรของตัวเอง
ใช่
บอกว่าแค่เป็นเครื่องสำอาง
แล้วเขาก็จะมาถามทีมงานอันนี้ของพี่เจนปะคะแล้วก็บอกว่า
แล้วตอบว่าอะไรเอ๊ะ
อ๋อให้ทาย ไม่บอกด้วย ไม่บอกเขาทาย
แต่คือยังไม่เปิดตัว
ใช่ยังไม่
เออเออ
อ่า
เปิดตัวเรียกได้ว่า
เออเออ
ให้เอไปก่อนให้เอไปก่อนถ้า
ยังไม่เปิดตัว
เออเออ
เปิดตัวมันจะตุ้มตามอ่ะ
ถูกถูก
อืมอ่ะถ้างั้นนี่ก็เลยจะบอกให้ฝากเลยนะผลิตภัณฑ์เราจะฝากไหมเนี่ย
ว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บก็มีอ่ะช่องทางสื่อแล้วก็ร้านอาหารที่มีขายเครื่องดื่มอย่างเช่นร้านนี้นะคะ Record Room ที่พลาซ่าเอตินี
อืม
จี โอทีเทที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงตอนนี้ก็ทำช่อง
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
TikTok TikTok อะไรเงี้ยมีหลายช่องฝาก insert ขึ้นให้ครบที่นะคะ
เออ ได้เลยขึ้นให้ตามนี้เลย
ใช่ ทุกแพลตฟอร์มเลย YouTube Lemon X อะไรอย่างเงี้ยเอาขึ้นได้
โอเคตามนั้น
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้เครื่องไอ้ที่ล้างเครื่องสำอางพี่ใช้นะ
Cleansing ยางลบนี
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นเป็นปาล์มปาล์มขึ้นมา
่ พี่มี่เขาเอฟมา ใช่ balm stick
มันเหมาะสำหรับคนขี้เกียจบางทีเราต้องล้างหน้าเราต้องใช้ cleansing อันนี้อันนู้นนี้ของนางเป็น stick คือขึ้นมาอย่างเงี้ยมันคือที่ล้างหน้าอย่างเงี้ยเธอก็ล้างล้างล้างแล้วก็เช็ดเช็ดแล้วก็นอนได้เลย
ใช่เลิศค่ะ
ไม่ไม่อยากรู้ว่าไอ้ที่การที่เราแบบว่าที่พูดในโซเชียลมีเดียว่าไม่อาบน้ำไม่อะไรนั่นคือพูดเรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริงสิเพราะว่าสินค้าที่หนูขายเงี้ยมันก็ต้องสะท้อนตัวตนของหนูว่าหนูเป็นแบบนั้นจริงๆหนูสร้างอะไรออกมาคือมันต้องตอบโจทย์ชีวิตหนู
ไม่แต่นางจะทำอะไรคืออยู่ในห้องน้ำเนาะมีทีวีมีอะไรน้ำดื่มตรงข้างส้วมอะไรเงี้ยใช่ปะ
ใช่เวลาขี้ไม่คล่องก็หยิบน้ำก็ขึ้นมากินเลย
แล้วเพื่อนเคยเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
เคยไหม
เคยค่ะ
เข้าไปประชุมงานปะ
จริงเหรอ
เคยเขาก็อาบน้ำไปแล้วหนูก็นอนนอนดูซีรีส์พากให้เขาไอ้เขาพี่ถึงไหนแล้วห้องเขากำลังจะเข้าไปในจวนแล้วค่ะพี่เจน
ดูซีรีส์
ชอบซีรีส์มาก
ใช่ก็
เดี๋ยวแล้วแล้ว
ซีรีส์จีนซีรีส์
ก็แปล
แล้วทำไมต้องพากอ่ะเขาดู
เกาหลี
เพราะเขา
จีนหรือว่าเกาหลี
เขาอาบน้ำอยู่ไง
เขาดูจีนคือ
จริงน้ำร้อนมันขึ้นฝ้า
ใช่
แล้วก็แบบบางที
มันไม่เห็น มันไม่เห็นซับ ว่าพี่เจนคะตอนนี้ฮองเฮากำลังจะเข้าตัวแล้วค่ะมึงไปมันไปไหนต่อตอนนี้ฮองเต้กำลังจะออกมาแล้วค่ะพี่เจนมึงแป๊บนึงมึงเดี๋ยวก่อนตอนนี้เขามาแล้วค่ะเขาถือดาบมาแล้วพี่เจนเขาถือมาแล้วพี่เจนมาแล้วเขาชักมาแล้วเขาชักดาบมาแล้วพี่เจน
เออ
แล้วเขาก็จะถูถูดูเออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมึงต้องพา
มึงมึง
เออ
แล้วกูเห็นแล้ว
ไม่มีแม่มีหันไปว่าให้กูพอกับไหมอีสานอะไรเนี่ยมีไหม
ว่ามันมันมันกำลังเขาได้เข้าเก็บ
เผลอเผลอ
เราก็มันใช่ไหม
แล้วก็มัน
เผลอเผลอภาคภาคแม่งดีกว่า
เราก็มันเราก็มัน
ใช่
ไอตอนดูอีกอะเออ
จริง
เออ
แม่งภาคดี
เขาเคยให้หนูลางานด้วยนะคะ
อืม
ลางานไปทำอะไร
ก็ดูซีรีส์เขาจนถึงเช้าพรุ่งนี้ก็มาทำงานเพราะว่า
ได้ข่าวว่าไอ้นี่ด้วยเวลาแบบมีให้แบบลาเวลาเราแฮงกระบงอะจริงพนักงานสามารถที่จะไปกินเหล้าได้แล้วมึงสามารถที่จะโทรบอกว่าเฮ้ยวันนี้หนูแฮงหนูไม่ทำงานนะคะอย่างเงี้ยไม่
ใช่
เพราะ
ต้องมาแบบแกล้ง
เพราะอะไร
เราเกิดจากความเข้าใจเพราะเราเคยแฮงมาก่อนแฮงแบบแฮงธาตุแตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวขี้แตกเดี๋ยวอ้วกคือแบบ
มันทำงานไม่ได้
เออ
มันไม่ไหวคือเวลาทำงานเราไม่มีประสิทธิภาพมึงมาทำทำไมเปลืองแอร์เปล่าเออไปอยู่นอนบ้านนอนพักซะเถอะ
อืม
แต่ว่ามันกำหนดไหมกำหนดไหมว่ากี่วันอะไรอย่างเงี้ย
ลาไปเลย ไม่มี
งั้นกูลาออกจากบริษัทตัวเอง <laughs> มีเจ้านายแบบเนี้ย happy ไหม
happy ค่ะเพราะว่าเหมือนเขาเหมือนเป็นพี่พี่สาวเลยลาแห้งลาเด็กเขามีลาเด็กให้ด้วย
อืม
อืม
ลาเดทให้ด้วยอยากให้มีแฟน
มันเหมือนมันเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่มันไม่ตลกนะเว้ยมันเหมือนแบบนางใส่ใจนะเว้ยกับความรู้สึกความแบบทุกสิ่งอย่างนางใส่ใจรายละเอียดกับอยากให้ทุกคน
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
happy
เคยพูดหวานๆกับพี่เขาไหม
เหมือนเขาจะขนลุกอยู่มึงเป็นไรอะ
อ่ะตั้งแต่แบบเราทำงานเขามาเขาดูแลเราพาไปไหนพาไปนั่นยกเว้นแค่ตอนเดียวอะที่เขาไม่รู้เรื่องที่เขาเดินนำไปแล้วโดนกัด
อุ้ย ขอบคุณค่ะแบบว่าพี่เจนอะเป็นเจ้านายที่ดีมากๆคือแบบส่งเรียนให้แบบสวัสดิการดีวันนี้น้องเหนื่อยโอเคน้องพักน้องอยากได้อะไรเดี๋ยวพี่ support ให้หมดเลยน้องอยากได้ MacBook ใช่ไหมโอเคพี่ให้น้องอยากได้ iMac ใช่ไหมโอเคพี่ให้อยากได้อะไรคือแบบให้หมดเลยชอบดาราคนนี้ได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่เสิร์ฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
คือเวลาไปออกงานเนี้ยค่ะ
ไปจัดให้ว่าแบบได้ธงอะถ่ายรูป
ใช่ ใช
ไม่ได้แค่
่
อืม
นอกจากหนูเป็น TikToker
เป็นโมเดลลิ่งตอนนี้เขาแบบ
เออ
สุข
เออเดี๋ยวพี่จะปั้นขมิ้นเองเดี๋ยวเราจะดังไปด้วยกัน
เออ โอ้
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ยแต่น่ารักนะอันนี้น่ารักจริงๆแล้วระหว่างที่ขมิ้นพูดอ่ะเจนิสเองก็หน้าตาเขาแบบเออเธอแบบปลาบปลื้ม
น่ารักอ่ะ
อืม
เธออยู่นะ
เนี่ยนะ
น้อยเยอะนินนิน
พี่จะบอกเลยนะถ้าไม่ได้ขมิ้นเนี่ยพี่จะมองว่าหนูเป็นคนบ้าจริงๆนะแต่ตอนนี้พี่ว่าเป็นความน่ารักที่โคตรแบบใครจะไปหาเจ้านายแบบนี้ได้ไงอ่ะเราจะไปหาคนแบบนี้จากไหนวะเนี่ยเอาจริงๆนะ
เอามาอีก
เอาจริง
เดี๋ยวก่อนกูก็ทำค่ะกูก็ทำค่ะ
ๆคือผมก็เลยจะบอกว่านักร้องจะดังอ่ะมันต้องมีหางเครื่องที่ดีมันไม่มีใครในวงการนี้หรอกถ้าเกิดว่าเราจะแบบโด่งดังได้ถ้าเราไม่มี
อืม
backup ที่มันแข็งแรงพอแต่ว่าการที่แข็งแรงได้อ่ะมันต้องมาจากการที่เราใช้ใจดูแลเขาเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อืมอืมมันมาจากไหนเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้นอกจากความไม่อาบน้ำอะไรของเราเนี่ย
ไม่ก็คือรู้สึกว่าเราเข้าใจแบบเหมือนตัวเราเองเรายังไม่ไหวเลยแล้วน้องจะไหวคือแค่นึกถึงเจนชอบ
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่เจนเหมือนชอบจำลองว่าถ้าวันนี้เจนเป็นขมิ้นล่ะเจนจะรู้สึกยังไงกับสิ่งนี้เขาคือน้องอ่ะเขาไม่ใช่ลูกน้องอ่ะ
อืม
อืมอืม
อืม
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 คือเวลาจะแอสไซน์หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะนึกถึงใจเขาเสมออันนี้หนักไปไหมบอกพี่ได้นะอะไรเงี้ยเออถ้า
อืม
อืม
พรุ่งนี้ไม่ไหวบอกเลยหรืออยากเข้าสายหน่อยก็ได้นะก็เถอะหน่อยให้ได้นอนพออะไรเงี้ยเพราะบางทีน้องไปออกกองกับเจนเราก็ใช้ร่างกายน้องก็ใช้ร่างกาย
อืมอืม อืม
ใช้สมองเหมือนกันกินอยู่ด้วยกันเราเลยเข้าอกเข้าใจกันเพราะฉะนั้นก็เลยแบบเรา sharing ได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยใช่ก็อยู่ในความพอดีให้ได้พักผ่อนเต็มที่อะไรเงี้ย
อืม
น่ารักมากๆเลยอ่ะน่ารักเลยอ่ะ
อ๋อน่ารักน่ารักน่ารัก
ป่ะเดี๋ยวไปนั่งดื่มตรงนี้กัน
โอเคงั้นขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับอ่ะเชิญขายของเลยค่ะที่รัก
ใช่ใช่ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะร้านบรรยากาศดีเครื่องดื่มดีค่ะ
อีกที
Record Room ค่ะ
โอเคขอบคุณน้องเจนิสครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
น้องอื่นด้วยนะครับและน้องขมิ้น
subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณพี่ต่ายด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับฝากไว้ด้วยกับ
มึงพูดว่าอะไร
เอเอมิกาพาดื่มค่ะวันนี้เราก็จบรายการเพียงเท่านี้นะ
พาดื่ม
เออขอบคุณมาก
คะ
เออ
ทุกคนบ๊ายบายค่ะ ขอไปกินต่อ
เทปหน้าว่างปะมึงมาทำพิธีกรแทนกูเลย
ว่างว่าง
เจนิสเจนิส
เอา
ให้เท่าไหร่เดี๋ยวพี่มี่ให้มากกว่าเจนนี่ให้เท่าไหร่
อุ้ย
เออ
พี่เจนลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โคตรจะรอยัลตี้